สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้ก็พามาชมนะครับ พระผงอันนี้เพิ่งเข้ามือผม องค์แรกนะครับผมเนาะ <laughs> เป็นพระผงรุ่น พารวยนะครับหลวงปู่ของหลวงปู่ศิลานะครับเป็นนาคปกนะครับผมเนาะ อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับคลิปนี้ บันทึกวันที่ สิบทับแปดทับหกห้า นะครับผมเนาะบางทีบางคนกลับมาดูย้อนหลังนะครับผมเนาะแล้วก็ มาเข้ามาถามผมนะครับเรื่องราคาบางทีราคามันก็อาจจะมีขยับนะครับมีขยับขึ้นขยับลงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับที่ราคาไม่เท่ากันนะครับผมเนาะบางทีบางเหรียญผมอาจจะราคาในกลุ่มอาจจะแพงหรืออาจจะถูกก็บางทีผมอาจได้มามันแตกต่างกันนะครับถ้าผมได้มาถูกผมก็ แบ่งให้ถูกๆนะครับผมจะไม่ผมจะไม่แบ่งแพงจะไม่ชาร์จแพงนะครับบางทีเป็นเนื้อหลักๆนะครับ เหมือนบางเนื้อบางอย่างนะครับผมได้มาแบบ ราคาต่ำกว่าต่ำกว่าจองก็มีนะครับผมเนาะบางอย่างนะครับผมเนาะซึ่งผมเคยผมเคยมีแล้วเคยลงแล้วนะครับในคลิปนะครับซึ่งเป็นเหรียญอะไรสักอย่างสักอย่างนึงนะครับเขาจองกันเจ็ดแปดร้อยนะครับผมเอามาผมเอามาแค่หกร้อยนะครับเอามาแบ่งแค่หกร้อยนะครับเพราะผมได้มาถูกนะครับทั้งทั้งที่ว่าผมมีโอกาสที่ว่าจะบวกเพิ่มสูงกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาแบ่งปันดีกว่าถือว่าแบ่งปันกันดีกว่านะครับผมเนาะแบ่งปันกันดีกว่า ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับเป็นกำลังใจนะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องนะครับที่สนับสนุนผม แล้วก็กราบขอบคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ต่างประเทศนะครับหรือในประเทศนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้ก็มี ตอบรับกันมา ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ <laughs> กราบตอบรับกันมาดีมากนะครับดีมากดีมากนะครับผมเนาะ ก็ สำหรับห้าพยัคฆ์นะครับห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์นะครับใครที่ถามถึงก็มีมาแล้วนะครับห้าพยัคฆ์โอ้นี่ปอกลูกปืนตัวนี้ ลงยาดำลงยาดำ นี่ครับเนาะ มีมาแล้วนะครับสำหรับห้าพยัคฆ์ที่ใครถามถึงนะครับกับเสือนินจาเสือนินจาอยู่ไหนเนาะ <laughs> ต้องกราบขออภัยนะครับเดี๋ยวคลิปหลังเอาเสือนินจามาให้ดูนะครับมีอยู่มีราคาอยู่ครับมีมีมีเอามาอยู่นะครับสำหรับเสือนินจานะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมนี่ ที่เชื่อใจน้องนะครับแล้วก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำมา ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำผมนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ ก็จะมีสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่เชื่อใจนะครับที่ไว้ใจน้องนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับแล้วก็ เสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับที่ support support น้องส่วนหนึ่งแล้วก็สนับสนุนนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ add ไลน์กันเข้ามานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่าค้นหาด้วยเบอร์นะครับค้นหาด้วยหมายเลขนะครับค้นหาด้วยหมายเลขหรือค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ ถ้าค้นหาด้วย ไอ ดี ไอ ดี จะหาไม่เจอนะครับก็ไลน์ผมก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับอันนี้อันเดียวเท่านั้นนะครับจะไม่มีอันอื่นนะครับผมเนาะจะไม่มีอันอื่นนะครับบางคนทักมาถามผมนะครับอันนี้ก็จะเป็น หรือใครที่โทรมาก็ได้ใครจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยครับเบอร์เดียวเลยนะครับที่ผมลงไปนะครับมีเบอร์เดียวนี่เลยนะครับแล้วก็ หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขผมอันนี้สำหรับใครที่โทรมานะครับจดไว้นะครับผมเนาะกสิกรไทยชื่อนามสกุลนะครับสำหรับในไลน์หรือในอะไรที่ผมส่งไปนะครับบางทีผมแจ้งไปนี่ขอเป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับอย่างอื่นชื่อตรงนามสกุลไม่ตรงก็อย่าโอนนะครับผมเนาะ นามสกุลตรงชื่อไม่ตรงก็อย่าโอนนะครับผมเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าน้องมีชื่อเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งคลิปใหม่ๆไปให้ทราบเรื่อยๆนะครับผมเนาะแต่ผมใช้ชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่นะครับผมเนาะ <laughs> ณตอนนี้นะครับเลขบัญชีผมมีหลายบัญชีอยู่นะครับผมเนาะสำหรับการโอนนะครับก็อาจจะเป็นธนาคารอื่นนะครับแต่ชื่อนามสกุลเหมือนกันนะครับชื่อนามสกุล ของ เขาเรียกว่าอะไรเจ้าเจ้าของบัญชีนะครับ เหมือนกันนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้เป็นห้าพยัคฆ์นะครับเนื้อปอกลูกปืนโอ้เลขสองหลักผม เป็นเลขสองหลักนะครับรู้สึกจะเป็นเลขสองหลักนี่ก็จะอยู่ในชุดของ ชุดทองคำนะครับผมเนาะชุดชุดเป็นชุดทองคำนะครับจะมีเลขหนึ่งถึงเลขสองร้อยนะครับผมเนาะที่อยู่ในชุดทองคำนะครับอันนี้โอ้สี่เจ็ด เลขสวยงามครับนี่ครับเส้นเสี้ยนครับเนาะไม่แค่ซูมโทรศัพท์ก็เห็นแล้วนะครับความคมชัดของเหรียญนะครับผมเนาะเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะครับตรงตรงดิ่งเลยนะครับผมเนาะนี่ครับไม่มีไม่มีทิศทางอื่นเลยนะครับผมเนาะนี่ครับไม่ต้องซูมก็ได้นะครับไม่ต้องใช้กล้องนี่ครับเห็นไหมอันนี้ก็ตอกโค้ดนี่ครับตอกโค้ดยันนะครับ นี่ครับเห็นไหม เส้นอันนี้ก็มีพี่โค้งนะครับมีพี่โค้งหนึ่งนะครับ <laughs> ก็มีมีจีวรมีเกศานะครับผมเนาะมีพี่โค้งหนึ่งนะครับหรือหรือพี่เมฆก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะถ้าใครรู้ก็ แนะนำมาได้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าอย่าพิมพ์นะครับผมเนาะอย่าพิมพ์ <laughs> ต้องโทรมาบอกผมนะครับว่าเป็นของพี่โค้งหรือพี่เมฆนะครับผมเนาะนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นเสือสี่ตัวนะครับผมเนาะก็จะมีเสือตัวแรกเสือตัวที่หกเสือตัวเสือตัวที่ห้าเสือตัวน่าจะเป็นตัวที่สามนะครับผมเนาะข้างหน้าก็จะเป็นเสือตัวที่เจ็ดนะครับผมเนาะพยัคฆ์ปราบไพลีนะครับเสือตัวที่เจ็ดนะครับเป็นเสือที่ลักษณะกำลัง ยืดอกนะครับผมเนาะก็ปราบไพลีเป็นแห่งชัยชนะนะครับผมเนาะปราบ ชนะหมดทุกอย่างนะครับผมเนาะไม่ว่าจะจนหรือว่าจะศัตรู หรือว่าจะใครจะคิดร้ายอะไรไงนะครับผมเนาะซึ่งเหรียญเดียวนะครับใช้ได้ครบหมดทุกด้านนะครับผมเนาะซึ่งต่างประเทศเขาก็ใช้ดีนะครับใช้ดีเขาก็มาเอาประจำนะครับมาเอาประจำนะครับผมเนาะ ก็ล่าสุดผมเอามา ลงยาดำห้าเหรียญนะครับผมเนาะ ก็เอามาถือว่าราคาสูงนะครับราคา สองพัน นะครับราคา สองพัน ก็ รู้สึกต่างประเทศเหมาไปหมดเลยนะครับเหรียญละ สองพัน สองพัน นะครับผมผมเสนอไปนะครับผมเนาะก็ถือว่า เขาก็เกิดประสบการณ์ดีนะครับส่งฮ่องกงด้วยที่สำคัญส่งฮ่องกงส่งฮ่องกงด้วยนะครับผมเนาะส่งไปทางฮ่องกงอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับก็สวยครับผมดุดันนะครับก็จะมีเกศาจีวรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็หนัง ก็จะมีพี่โค้งให้ด้วยนะครับผมเนาะพี่โค้งให้ด้วย <laughs> เป็นเหรียญ ห้าพยัคฆ์นะครับเป็นชื่อว่าเหรียญห้าพยัคฆ์นะครับผมเนาะอันนี้ก็สำหรับดวงดวงเศรษฐีนะครับพระผงดวงเศรษฐีบล็อกยางนะครับบล็อกยางราคาหลักร้อยนะครับผงมวลสารเดียวกันกับ บล็อกเหล็กนะครับล่าสุดบล็อกเหล็กประมูลกันน่าจะเป็นของพี่แฟดหรือของพี่อะไรร้อยเอ็ดนะครับพี่น็อตร้อยเอ็ดหรือไงนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมเนาะก็ในกลุ่มเขาประมูลกันบล็อกบล็อก บล็อกเหล็กนะครับประมูลกันไปน่าจะจบที่เมื่อก่อนนี่ สามพันกว่าสี่พันนี่ก็ถือว่า ถือว่าสูงแล้วนะครับก็ประมูลกันจบไปก็เรียกโอ้เหรียญคมสวยครับไอ เนื้อนั้นนะครับอันนั้นก็คมสวยครับชัด ไม่มีไร้ตำหนิเลยนะครับผมอันนั้นก็ปากันไป ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย มั้งครับเนาะน่าจะน่าจะประมาณนี้นะครับก็ ห้าพัน กว่าแล้วนะครับครึ่งหมื่นนะครับผมเนาะอันนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับผมเนาะเพราะว่ามันน่าใช้ด้วยนะครับมวลสารเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญปลุกเสก ปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับปลุกเสกเนาะครับเพราะแต่ว่ามันต่างกันแค่บล็อกยางนะครับบล็อกยางบล็อกเหล็กเฉยๆนะครับเขาก็ถอดถอดพิมพ์มาจากบล็อกเหล็กนะครับผมเนาะแต่ถามว่ามีปลอมไหมก็ตอนนี้มีปลอมแล้วนะครับมีปลอมแต่ตัวหนังตัวหนังสือจะไม่ชัดจะไม่คมชัดนะครับเริ่มมีปลอมมาแล้วนะครับตัวหนังสือจะไม่คมชัดนะครับผมเนาะจะไม่คมชัดแบบนี้นะครับผมนี่ ตัวหนังสือจะไม่คมชัดแล้วก็ไม่ลึกนะครับมันจะเป็นบางๆนะครับผมเนาะมันจะเป็นบางๆบางคนซื้อของผมไปนะครับผมเนาะก็ไปส่องไปส่องดูนะครับไปส่องดูไปส่องดูครับส่องดูจนขึ้นใจขึ้น อันนี้แล้วนะครับตัวหนังสือก็จะไม่แบบนี้ครับก็จะเป็นแบบบางตัวก็จะลึกๆใหญ่ๆนะครับผมเนาะคล้ายๆว่าเขาถอดพิมพ์ไปแล้วเขาก็จะแกะเพิ่มอะไรเงี้ยครับผมเนาะนี่ครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรแววแววตาหลวงปู่อะไรเงี้ยครับรายละเอียดครับก็จะไม่จะไม่คมชัดแบบนี้นะครับผมเนาะตัวหนังสือนี่ครับหลวงปู่มหาศิลานี่ก็จะจะเป็นแบบ ไม่มันก็จะแตกต่างกันอยู่นะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับในในในกลุ่มนะครับและที่สำคัญเป็นพิธีดีพิธีใหญ่ด้วยนะครับผมเนาะและเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็เอาเอาง่ายๆก็หลวงปู่จือนะครับหลวงปู่จือหลวงปู่ หลวงปู่จือ หลวงพ่อไฉนหลวงปู่ศิลานะครับผม หลวง หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับผมเนาะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสายเขาเรียกว่าสายสาย หลวงปู่หมุนนะครับ เป็นสายหลวงปู่หมุน แล้วก็ หลวงปู่อันนี้ผมจำไม่ได้เนาะจำชื่อท่านไม่ได้เนาะก็จะเป็น หลวงปู่ที่อยู่กับหลวงปู่ทองมานะครับถาวโรเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองมาด้วยนะครับผมเนาะท่านก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับหลวงปู่ทองมาถาวโรก็สนิทกับหลวงปู่ศิลานะครับ ก็ได้มาปลุกเสกให้ มาปลุกเสกนะครับ ในใน พระผงรุ่นนี้ด้วยนะครับผมเนาะที่สำคัญปลุกเสกในพระธาตุพนมนะครับ ในองค์พระธาตุพนมนะครับ ไม่ใช่ว่าประลัมพิธีรอบข้างพระธาตุพนมนะครับ ที่เขาให้ให้คนเข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับ ไม่ใช่รอบข้างนะครับ เป็นข้างในนะครับ ข้างในองค์เลยนะครับ ในพระธาตุพนมเลยนะครับ ผมเนาะแล้วก็อีกวาระหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นเขาฉลองอะไรนี่นะครับ ก็เกจิอาจารย์หลายท่านนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อชไหนหลวงปู่ศิลาก็ท่านก็ไปนะครับ ก็พระสงฆ์หลายร้อยรูปนะครับ พระเกจิอาจารย์หลายร้อยรูปนะครับ ไปปลุกเสกในวันนั้นนะครับ ซึ่งเป็นงานฉลอง ฉลองที่เขาเรียกว่าอะไร มีเงาสะท้อนนะครับ มีเงาสะท้อนอยู่บนท้องฟ้าครับ เงาสะท้อนของ พระธาตุไอ้พระธาตุพนมนะครับ อยู่บนท้องฟ้านะครับ ผมเนาะก็อันนั้นก็เป็นอีกวาระหนึ่งแล้วก็ซึ่งคืนนั้นนี่ก็มีหลายเกจิอาจารย์นะครับ ที่ไปปลุกเสกนะครับ ที่ไปปลุกเสกในวันนั้นนะครับ ปลุกเสกในวันนั้นก็ซึ่ง พระโอ้หลายร้อยรูปเหมือนกันนะครับ ผมเนาะเขาเรียกว่าฉลองหรืออะไรเนี่ย ที่เขาเอาทองคำนะครับ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนยอด น่าจะใช่นะครับ เป็นทองคำ <laughs> ทองคำเอาไปบนยอดบนยอดพระธาตุพนมนะครับ ผมเนาะนี่ครับก็อันนี้ก็สวยงามครับผมก็ได้มาน่าจะได้มาสองหรือสามเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ พอดีผมหยิบมาสองกล่อง หยิบมาสององค์นะครับนี่ครับสวยคมชัดนะครับ ผมเนาะ ก็อันนี้เป็นบล็อกยางนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับเจ็ดร้อยก็ราคาหลักร้อยนะครับ อย่าอย่าให้ถึงหลักพันครับผมอย่าให้ถึงหลักพันนะครับ รีบเก็บต้องรีบเก็บนะครับ ผมเพราะว่าก็มีกระแสมาเรื่อยๆนะครับ มีกระแสมีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนมีกระแสมีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับ ราคาก็ เหมือนม้ามืดครับ ค่อยๆขยับขยับขยับเมื่อก่อนผมเมื่อก่อนนี่ผมเคยแบ่งปันใหม่ๆนี่ผมเคยแบ่งปันนี่ประมาณ สี่ร้อยผมก็เคยแบ่งนะครับสี่ร้อยห้าร้อยอะไรก็เคยแบ่งนะครับ บางทีก็ไม่ไม่ไม่เกินหกร้อยนะครับ ผมเนาะบางทีอันนี้เริ่มขยับมาอันนี้ก็เจ็ดร้อยแล้วนะครับ ราคาราคาเริ่มขยับเมื่อก่อนผมแบ่งห้าร้อยห้าร้อยอะไรก็มีครับห้าร้อยก็มี เมื่อก่อนผมแบ่งผมเคยเอาเอามาแบ่งนะครับ ผมเนาะก็ตอนนี้ก็ เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ ผมเนาะซึ่ง ประสบการณ์ การใช้เหรียญใช้อะไรก็เริ่มออก สื่อเริ่มออกโฆษณาเริ่มออกข่าวแล้วของหลวงปู่นะครับ ผมเนาะก็จะมีต่างประเทศสนใจเข้ามาเยอะนะครับ ผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น รุ่นศิลาทองพันล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ เนื้อนวะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาจองเขาได้มาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับผมเนาะหรือในกลุ่มเขาแบ่งกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมแบ่งให้ห้าร้อยนะครับผมเนาะเป็นเนื้อนวะนะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรพระอินทร์เนาะ <laughs> พระอินทร์หรือพระอะไรเนาะครับนั่งช้างสามเสียนนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะ ซึ่งช้างสามเสียนก็ โด่งดัง อยู่สมุทรปราการนะครับที่สมุทรปราการที่เขา มีประวัติ เล่าขานกันมานะครับก็บางคนก็ขอโชคขอลาภนะครับก็บางคนก็ประสบความสำเร็จก็มีนะครับอันนี้ก็เอามาไว้อยู่หลังเหรียญนะครับของ หลวงปู่ศิลาก็ซึ่งเป็นเหรียญ รุ่นศิลาทองพันล้านนะครับผมเนาะเป็น ชื่อเหรียญที่ดีนะครับเป็นชื่อเหรียญที่มงคลนะครับอันนี้ของแท้นะครับของปลอมนี่ผมยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นไม่แน่ใจว่ามีมาหรือยังนะครับแต่ที่สำคัญอันนี้อยู่กับผมนี่ของแท้นะครับนี่ครับเห็นไหมมีเส้นเสี้ยนยันขอบเหรียญนะครับมีเส้นเสี้ยนยันขอบเหรียญนะครับนี่ครับขอบตัดนะครับขอบตัด ขอบตัดอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผมเนาะนี่ครับขอบตัดก็ประมาณนี้นะครับ นะครับบางคนบางคนเขาบอกว่าทำไมผม <laughs> ไม่ให้ดูขอบตัดนะครับผมเนาะซึ่ง บางทีขอบตัดผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะว่ามันจะเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ที่สำคัญก็คือรายละเอียดตรงเหรียญเนี่ย ผมดูถ้าว่าผมดูถ้าว่าผมเอามาเทียบนี่รายละเอียดถ้าถอดพิมพ์ถอดบล็อกอ่ะส่วนมากมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเส้นเสี้ยนนะครับความรายละเอียดของเส้นเสี้ยน อืมวัดอันนี้เดี๋ยวหน่อย นี่ครับของเส้นเสี้ยนอะไรต่างๆนี่ครับเห็นไหมมันเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแผลรัศมีออกเลยครับผมเนาะเป็นแผลรัศมีออกเนาะครับมีเส้นหนาเส้นบางครับผมเนาะเส้นหนาเส้นบางเส้นชัดไม่ชัดนะครับแต่ว่ามันเยอะครับผมมันเยอะมันเยอะ มันเยอะครับผมนี่นี่อันนี้ข้างหน้าเหรียญก็มีครับผมเนาะตรงยันคมชัดมีโค้ดมีหมายเลขนะครับโอ้หมายเลขก็เลขสวยตัวนี้ สองสองหกนะครับซึ่ง <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ดูเลขเลยนะครับผมก็มาดูพร้อมกันกับคลิปนี่ครับเนาะครับมาดูกันในคลิปได้ของมาปุ๊บผมก็แกะกล่องมาแล้วก็ผมก็ เอามาเปิดให้ชมกันเลยนะครับผมเนาะเป็นศิลาทองพันล้านนะครับผมเนาะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ ราคายังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงนะครับผมราคายังไม่แพงอันนี้ก็เป็นสมเด็จ สมเด็จรุ่นพารวยนะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเนาะเป็นรู้สึกว่าผม น่าจะน่าจะใช่นะครับเป็นสมเด็จ สร้างเหมือน คล้ายๆของสมเด็จ เจ้าคุณนอนะครับเจ้าคุณนอนะครับถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะกราบขออภัยกับ อันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับน่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะหรือหรืออาจจะไม่ใช่นะครับผมเป็นสมเด็จแล้วก็ ผมเพิ่งเคยเห็นว่าของหลวงปู่นี่จะเป็นสมเด็จนาคปกแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นปกโพมั้งนะครับปกโพแล้วก็เป็นสมเด็จนั่งเป็นเก้าชั้นเจ็ดชั้นสามชั้นอะไรประมาณนี้ครับสไตล์คล้ายๆเหมือนเหมือนของ วัดระฆังอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับลักษณะของหลวงปู่ยืนถือไม้เท้านะครับตรงอันนี้ก็จะมีดวงเศรษฐีของหลวงปู่นะครับน่าจะเป็นดวงเศรษฐีเหมือนผงดวงเศรษฐีนะครับผมเนาะเป็นตัวเลขดวงดวงเศรษฐีหลวงปู่นะครับผมเนาะ ติดไว้อยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นณชาลีตินะครับผมเนาะก็เป็นลักษณะหลวงปู่ยืนนะครับด้านหลัง ก็อันนี้ก็เป็นมวลสารในเป็นผงเขาเรียกว่าอะไรผงว่านผงพุทธคุณผงอิทธิเจนะครับผงดอกไม้ธูปเทียนที่ว่า บูชาพระนะครับของหลวงปู่นะครับผมเนาะที่หลวงปู่ได้สวดมนต์บูชาอะไรไปเงี้ยทุกวันทุกวันนะครับผมเนาะน่าจะมีส่วนผสมนะครับน่าจะมีเม็ดโหลกเม็ดแร่อะไรต่างๆก็น่าจะมีครับผมเนาะจุดดำๆอะไรต่างๆนี่ครับเนาะ ก็ส่วนผสมนี่ครับเนาะ ประมาณนี้นะครับอันเส้นแดงๆนี่ก็เป็นเส้นอันนี้นะครับผมเนาะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกัน อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแต่ส่วนผสมพระผงของหลวงปู่นี่ส่วนมากก็จะมีพระแพงๆนะครับอย่างเช่นสมเด็จ วัดระฆังอะไรอย่างนี้ครับสมเด็จเกียรติชโยอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะลูกศิษย์ลูกหาท่านเอามาบดมวลสารผสมกันนะครับบางอย่างบางรุ่นอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนอันนี้ก็มีนะครับเหมือนมี น่าจะมีสมเด็จด้วยมั้งนะครับอยู่ในนี้นะครับผงผงมวลสารที่เอามาผสมนะครับองค์ละห้าสิบหกสิบล้านนะครับผมเนาะก็หลายอย่างอยู่ครับหลายอย่างอยู่ ของเกจิอาจารย์ดังๆที่เป็นตำนานนะครับเอามาบดผสมมวลสารกันนะครับซึ่งพุทธาภิเษกก็ หลายเกจิอาจารย์เหมือนกันนะครับก็จะมีหลวงพ่อสไนหลวงปู่จือ หลวงปู่ศิลา สายหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังๆนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่ผมได้กล่าวมานี่ก็ หลวงปู่หลวงปู่เจนะครับหลวงปู่เจก็ได้มาอันนี้นะครับที่เป็นองค์เดียวนะครับที่ยืนเสกนะครับที่ยืนเสกแล้วก็กสิณดวงอาทิตย์เลยนะครับไม่ใช่กสิณไฟธรรมดานะครับกสิณดวงอาทิตย์เลยนะครับท่านท่านจะอันนี้เลยนะครับผมเนาะแต่เวลาท่านทำนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดไหน ก้อนเมฆก็ต้องเปิดให้ดวงอาทิตย์สาดส่องมาหาท่านตลอดเวลานะครับถ้าท่านถ้าท่านไหนเคยไปเคยสังเกตเวลาท่านปลุกเสกนะครับจะไม่มีงานไหนที่ว่าฝนจะตกหรือหรือจะมีก้อนเมฆบดบังนะครับดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็พระอาทิตย์จะทรงกฎด้วยนะครับผมเนาะซึ่งหลวงปู่เจท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ สายเมตตาสาย นักสร้างแล้วก็เป็นสายเขาเรียกว่าอะไร ช่วยเหลือนะครับผมเนาะแจกทานแจกอะไรเยอะแยะครับผมเนาะหลวงปู่เจครับก็มีเกจิอาจารย์ โอ้หลายสิบองค์ครับผมหลายสิบอาจารย์นะครับทั่วภาคอีสานนะครับที่ปลุกเสกรุ่นนี้นะครับรุ่นรุ่นนี้นะรุ่นดวงเศรษฐีนี่นะแต่รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับข้อมูลผมยังไม่นี่เพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันรุ่นนี้นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวผมกำลังหานะครับผมหาไม่เจอนะครับถ้าผมหาผมจะ เอามาน่าจะมีพวกฝังเพชรฝังพลอยอยู่มั้งครับเนาะรุ่นท็อปท็อปฝังตะกงตะกุดอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ผมได้มาองค์เดียวนะครับอันนี้ก็ได้มาอันเดียวเหมือนกันนะครับผมเนาะได้มาอันเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้านาน <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะตัดก่อนอันนี้ก็สิบแปดนาทีแล้วนะครับพอดีโทรศัพท์มันร้อนนะครับพอดีผมทำคลิปไปรอบนึงละ แต่มันก็ มันตัดไปนะครับมันตัดไปอันนี้ผมทำคลิปใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อสอบถามผมนะครับก็ทักเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ห้าพยัคฆ์ถ้าที่ใครสนใจใครทั้งทวงถามเข้ามานะครับก็มีมาแล้วพร้อมเลี่ยมนะครับมี ของแถมให้ด้านหลังด้วยนะครับเป็นพิเศษนะครับผมเนาะเพราะก็เสียนุท่านจัดการให้นะครับผมเขาจัดการให้เรื่องของแถมนะครับผมเนาะผมก็กราบขอบคุณแทนลูกค้าผมทุกท่านนะครับที่อยู่ใน ช่องใน ช่องของผมนะครับที่ติดต่อกันเข้ามานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านครับผมกราบขอบพระคุณครับ